สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการนำเสนอรถมือสองสวยๆในราคาคุณภาพค่ะ วันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถกระบะตัวสูงทรงหล่อเลยค่ะ กับรถสไตล์ Isuzu อีกหนึ่งคัน กับรถ Isuzu D-Max Hi-Lander 3.0 DDI i-Tech ปี 2005 ค่ะ รถสภาพสวยจัดเลยนะคะ สีดำหล่อๆ ตัวสูงเดิมจากโรงงานเลย รถได้บางเดิมทั้งคัน พร้อมชุดแต่งโครเมียมรอบคันเลยค่ะ รถขับไปแล้วกว่า 250,000 กว่ากิโลเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์ดีเข้าชิดเข้านุ่ม ใช้งานได้ดีสมบูรณ์ทุกเกียร์เลยค่ะ ทางด้านเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3000 cc DDI i-Tech ห้องเครื่องสวย เครื่องยนต์ดีไม่มีปัญหาความร้อน พร้อมลุยทุกระยะทางเลยค่ะ ช่วงล่างแน่นหนึบดี แคสซีสวย ยึดเกาะถนนได้ดี ขับขี่นุ่มๆเลยค่ะ ตัวถังสวยหน้าหลังได้บางเดิม น็อตแน่นๆ ตะเข็บเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะ สีดำสวยเงางามรอบคันค่ะ มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยตามการใช้งาน รถตัวสูงเท่มากเลยนะคะ กระบะไลเนอร์ กระบะสวยไม่ผุ เสริมบันไดข้างซ้ายขวาและกันชนท้ายมาแบบสวยเต็มเลยค่ะ ล้อแม็กทองขอบยาง 18 ดอกยางเต็มใช้งานกันได้อีกนานเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงแล้วบางๆรอบคันค่ะ สภาพสวยทรงหล่อนะคะ น่าจับจองจริงๆค่ะคันนี้ เราไปชมภายในรถกันต่อเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวาง เบาะกำมะหยี่คู่หน้าสวยสะอาดไม่มีขาด มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานค่ะ เบาะแคปเป็นเบาะหนังสีเทาสวยๆเลยค่ะ คอนโซลหน้าและคอนโซลกลางสวย พวงมาลัยพาวเวอร์ รถมีแอร์แบ็กคู่หน้า เบรก ABS กระจกปรับไฟฟ้า รถมีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พร้อมกับฝังไฟ LED สวยแจ่มเลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ จอทัชสกรีน วิทยุซีดี อุปกรณ์ด้านความบันเทิงครบ ชุดเล่มเอกสารพร้อมมาส่งต่อกันในราคาขายเงินสด 189,000 บาทค่ะ พร้อมมีบริการจัดส่งทั่วไทยเลยค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาติดต่อพูดคุยกันได้ พร้อมให้คำปรึกษาทุกด้านเลยค่ะ ท่านใดสนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากไปทดลองขับ สามารถไปดูรถได้ที่ลาดกระบังถนนพัฒนาชนบท 2 กรุงเทพมหานครค่ะ
แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปเช่นเคยค่ะ ทั้งในคำอธิบายใต้คลิปและในคอมเมนต์ด้านบนสุดที่แอดมินจะปักหมุดไว้ให้นะคะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ